ขุนนาง คำนี้มีที่มาจากไหนไว้เรียกผู้ชายแต่ทำไมใช้ นาง ขุนนาง เป็นคำไทยโดยเอาคำว่าขุนและนางมารวมกันมีหลักฐานว่าใช้มาตั้งแต่สมัยสุโขทัย จะเห็นว่าในศิลาจารึกหลักที่ 2 วัดศรีชุม มีจารึกตอนหนึ่งบันทึกไว้ว่า เป็นขุนยี่ขุนนาง โดยทั่วไปแล้วเราจะทราบกันดีว่า ขุนนาง มักใช้เรียกผู้ชายที่มียศถาบรรดาศักดิ์รับราชการแผ่นดิน แต่ทำไมถึงใช้คำว่า นาง ซึ่งมักเอาไว้เรียกผู้หญิงและคำนี้มาจากไหนกันแน่บทความนี้มีคำตอบ มีผู้สันนิษฐานไว้หลายท่านะว่าขุนนางมาจากไหน หลวงวิจิตรวาทการนักปราชญ์และนักประวัติศาสตร์ของไทย เคยอธิบายว่าคำว่าขุนนางหมายถึงผู้ที่มีบุญวาสนา ซึ่งการจะมีบุญวาสนาผู้ชายก็จะต้องมีข้าผู้หญิงไว้ใกล้ตัวมากมาย มีเมียหลายสิบคนจึงทำให้เรียกคนเหล่านี้ว่าขุนนาง ขณะที่หมอบรัดเลย์ก็ให้ที่มาของคำนี้ไว้ไม่ต่างกัน ในหนังสืออักขราภิธานศัพท์ปี 2416 ได้อธิบายไว้ว่า ขุนนางคือการที่ข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อยทั้งปวง ที่ท่านได้เลี้ยงนางไว้นั้นคือความที่รักษานางไว้นั่นเอง ข้อมูลที่ได้มานี้ทำให้ทราบได้ถึงที่มาของคำว่าขุนนางและเหตุใดถึงใช้นางแทนนาย ทว่าไม่ได้มีเพียงเท่านี้เพราะมีผู้รู้ภาษาจีนได้ลองเทียบเสียงและตั้งข้อสมมุติฐานด้วยเช่นกัน ไม่ปรากฏว่าผู้ใดเป็นคนต้นคิดแต่เชื่อกันว่า ขุนนาง อาจมาจากภาษาจีนใกล้เคียงกับคำจีนอยู่สองคำนั่นคือ กวนอหนู ที่แปลว่าทาสของประเทศส่วนอีกคำก็คือ กูนอเหยี่ยง หรือ กูนอหย่าง ที่แปลว่าราชการและข้าราชการเพราะภาษาจีนตัวอักษรยอกับนอมักจะแทนที่กันได้ซึ่งถ้าอ่านออกเสียงว่า กูนอหนาง ก็จะมีความคล้ายคลึงกับขุนนาง เช่นเดียวกับสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ พระองค์ก็สันนิษฐานว่าคำนี้น่าจะมาจากภาษาจีน ดังที่ระบุใน สารสมเด็จ ลายพระหัตถ์ของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ที่มีถึงสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพว่า อีกปากหนึ่งอธิบายคำว่าขุนว่ามาจากกุนเจียงกุนไตเจียงกุนในภาษาจีนหมายว่าขุนนางฟังเข้าที่ แต่ก็ไม่พ้นสงสัยไปได้ถ้ากุนเป็นขุนแล้วเอาคำลูกไปนำหน้าขึ้นขุนเป็นลูกขุนนั้นนำทำไม จะได้ความว่ากระไรคำว่าขุนนางเห็นจะพูดหมายรวมคือขุนและนางหมายเอาผัวเมียแล้วกลายเป็นผัวคนเดียว ขุนหมายถึงผัว อย่างไรก็ดีสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทยได้ทรงตอบกลับประเด็นนี้ว่าคำที่เรียกว่าขุนนางความบ่งชัดว่าเรียกรวมทั้งชายและหญิง คือข้าราชการกับภรรยากำเนิดของคำขุนนางน่าจะเกิดแต่การพระราชพิธีบางอย่าง ซึ่งเรียกไปเข้ากระบวนทั้งสามีภรรยา พิธีเช่นนั้นมีปรากฏอยู่ในพิธี 12 เดือนในกฎมณเฑียรบาลไทยและกฎมณเฑียรบาลพม่า อาจจะเขียนโดยย่อหรือพูดตามสะดวกปากว่า หมายเรียกขุนนางไปเข้าพิธี เป็นต้น ครั้นภายหลังมาแม้ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ผู้หญิงนอกวังเข้าเกี่ยวข้องในการพิธีน้อยลงจนแทบจะไม่มีทีเดียว ยังเหลือพิธีถือน้ำอย่างเดียวซึ่งภรรยาข้าราชการต้องไปถือ ณ วัดพระศรีรัตนศาสดารามด้วยกันกับสามี แต่คำว่าขุนนางเคยพูดกันติดปากมาเสียนานแล้วจึงกลายเป็นเรียกข้าราชการผู้ชาย ทูลนี้โดยเดาขอให้ทรงพิเคราะห์ดูเถิด และได้ทรงพระดำริต่ออีกว่า ที่เรียกคำว่าขุนนางก็น่าจะมาแต่คำควงเหมือนกันเช่นว่าให้หมายสั่งทั้งขุนนางแล้วจึงมาเปลี่ยนเป็นฝ่ายหน้าใน ทิ้งท้ายด้วยขุนวิจิตรมาตราที่กล่าวถึงที่มาของคำนี้ไว้ด้วยเช่นกัน ซึ่งท่านคาดว่ามาจากการเพี้ยนของคำตั้งต้นอย่าง คารวนะ คารวนะออกเสียงเป็นคะโรนามาเพี้ยนมาเป็นคะโรนางเป็นโครนนางมาเป็นโคนนางมาเป็นคุณนางแล้วก็กลายมาเป็นขุนนาง คำว่าขุนนางนี้มีผู้เคยตีความหมายกันมามาก แต่ก็ยังไม่รู้กันแน่ว่าแปลว่าอะไร ผู้เขียนขอลงสันนิษฐานไว้ในที่นี้ว่า ขุนนางเป็นคำมาจากคารวนะซึ่งเป็นต้นตอแล้วเพี้ยนกันมาเป็นต่อๆ ดังกล่าวแล้วแปลว่าประมุขหรือพระเจ้าแผ่นดินนั่นเอง เทียบคำจุนนิงภาษาเยอรมันที่แปลว่าพระเจ้าแผ่นดิน อนึ่งคำว่าโครนนางหรือขุนนางซึ่งหมายถึงหัวหน้าหรือพระเจ้าแผ่นดิน ในชั้นเดิมคงจะใช้หมายถึงเมียด้วยเป็นคู่กัน คือเรียกทั้งพระเจ้าแผ่นดินและมเหสีว่า โครนนาง ต่อมาภายหลังจึงใช้ผันแปรไปโดยแยกออกเรียกเป็นสองคำโครนหรือโคนหรือขุนหมายถึงพระเจ้าแผ่นดินชาย นางหมายถึงมเหสี คำว่านางที่ใช้กันมาแต่โบราณจึงหมายถึงหญิงสูงศักดิ์ทั้งสิ้น จากข้อสันนิษฐานทั้งหมดน่าจะทำให้พอเห็นที่มาของคำว่าขุนนางอยู่บ้าง ทว่าก็ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดว่าคำนี้มีที่มาจากอะไร และต้องทำการศึกษากันต่อไป